คาถาอาคมเวทมนต์ทั้งหลายนะ คุณไสยมนต์ดำใดๆก็ตามที่ ถูกใช้ในการสร้างกำแพงมนต์ทั้งหลายสร้างสิ่งปิดกั้นปิดบังซ่อนเร้น เหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายเหล่าพญามารทั้งหลาย แล้วก็เหล่า พญานาคสายดำนาคาสายดำทั้งหลายก็ตาม นะแล้วก็ เหล่ายักษ์เหล่าอสูรเหล่าปีศาจใดๆก็ตามทั้งหมดสิ้นจอมขมังเวททั้งหลายพระสงฆ์แม่ชี นะนักบวชนักพจน์หมอผีร่างทรงใดๆก็ตามนะให้สูญสลายกลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดสิ้น นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป สิ่งใดก็ตามที่เหล่าภาคมืดภาคมารพญามารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดหมอผีร่างทรงทั้งหลาย นะแล้วก็เหล่าซาตานทั้งหลายเหล่ายักษ์เหล่าอสูรเหล่าปีศาจทั้งหลาย พญานาคสายดำนาคาสายดำทั้งหมดสิ้นนะได้เคยใช้อิทธิฤทธิเดชอภิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาคม เวทมนต์ทั้งหลายนะเดรัจฉานวิชาวิชาในการสะกดจิตนะปิดกั้นจิตในการควบคุมจิตนะในการกักขังจิตวิญญาณของผู้โปรดสัตว์ไว้นะแล้วก็ ใช้อิทธิฤทธิเดชทั้งหลายนะ ในการปั่นจิตปั่นใจนะใช้ความสนิทอารมณ์ใช้เงื่อนไข ในจิตในใจนะใช้เงื่อนไขในกายทั้งหลายนะความอ่อนเหนื่อยเหนื่อยล้าความอ่อนแรง นะความขัดเคืองใจความไม่พอใจความน้อยอกน้อยใจความปฏิเสธปฏิฆะใดๆก็ตาม นะใช้คำโกหกหลอกลวงของตนนะใช้ความจริงครึ่งเดียวของตนใช้ทิฏฐิอคติของภาคมืดภาคมารเองก็ตาม นะในการก่อให้เกิด ความเกลียดชังก่อให้เกิดความปฏิเสธปฏิฆะก่อให้เกิดความขัดง้างนะการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันนะการทิ่มแทงเชือดเฉือนกันด้วยวาจาด้วยทิฏฐิทัศนะใดๆก็ตามการทะเลาะเบาะแว้งเพื่อเอาแพ้เอาชนะทั้งหลายในการถกเถียงทุ่มเถียงทั้งหลายก็ตาม นะจนก่อให้เกิดความแตกแยกแตกสามัคคีห่างเหินหมางเมินอย่าล้างแยกทางกันนะในครอบครัวของผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายก็ตาม นะสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ อิทธิฤทธิเดชอภิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาคมใช้ไสยกามทั้งหลายใช้ญาณกามารมณ์ใดๆก็ตาม นะในการเสพกามในทิพย์ในหยาบนะเพื่อดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีที่วาสนาบารมี นะจากภาคส่วนต่างๆไปใช้ในทางที่ผิดทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นนะแล้วก็ ใช้ในการปอกลอกก็ตามนะใช้ในการ เอ่อ เรียกร้องลาภสักการะใดๆก็ตามที่ไม่เหมาะไม่ควรต่อผู้ผู้โปรดสัตว์หรือภาคส่วนต่างๆทั้งหลายก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือผูกมัดผูกพันเอาเป็นข้าทาสบริวารทั้งหลาย หรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชในการสร้างนิมิตสร้างภาพและเสียง นะครอบงำความฝันสร้างเรื่องสร้างราวใช้คำโกหกหลอกลวงสร้างเรื่องสร้างราวนะเพื่อครอบควบคุมบงการผู้โปรดเอาไว้นะเพื่อใช้งานนะเพื่อผลประโยชน์แห่งตนทั้งหมดทั้งมวล นะหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชในการกลั่นแกล้งรังแก ก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในหน้าที่การงานในกิจการค้าการค้าการขายก็ตาม นะใน การเป็นการอยู่การใช้ชีวิต นะหรือเกิดการก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้ง ในครอบครัวทั้งหลายก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะของของผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายนะหรือว่าก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัยในทรัพย์สินเงินทองในการรายรับรายได้ทั้งหมดทั้งสิ้น นะทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมทุกศาสนากรรม นะที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชนะในการ สร้างเรื่องสร้างราวใส่ร้ายป้ายสีนะโกหกหลอกลวงต่อผู้คนทั้งหลายนะแล้วก็สร้าง ใช้พลายกระซิบนะในการยุแยงตะแคงรั่ว หรือข่มขู่คุกคามผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายให้ออกห่างจากการโปรดสัตว์ให้ออกจากห่างจากการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ นะหรือว่าก่อให้เกิดความปฏิเสธปฏิฆะก่อให้เกิดความประมาทปรามาสลบหลู่ดูหมิ่นนะเราผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายองค์มหาบารมีทั้งหลายก็ตามให้ออกห่างจากพระธรรมให้ออกห่างจากการโปรดสัตว์ในที่สุด นะหรือว่าใช้ในการ ปั่นจิตปั่นใจนะก่อให้เกิดความวุ่นวายก่อให้เกิดความ ซับซ้อนในปัญหาในสถานการณ์ของเราผู้โปรดสัตว์เองก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น นะทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมลักษณะกรรมทั้งที่เอ่ยถึงแล้วก็ดียังไม่เอ่ยถึงก็ดีที่เราภาคมืดภาคมาได้ใช้นะการ ตัดรอนบั่นทอนกำลังและเหตุปัจจัยทั้งหลายที่ใช้ในการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์นั้นก็ตาม ให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นได้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเอง กลายเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานกลายเป็นความบีบคั้นกดดันกลายเป็นความทนได้ยากกลายเป็นความวิปริตวิปลาสคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือนในจิตในใจ กลายเป็นไฟพลายการแผดเผานะอย่างทุกข์ทรมานแสนสาหัสชั่วกัปชั่วกัลป์ต่อทุกๆภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำก็ตามทีผู้สั่งการให้กระทำก็ตามทีส่งจิตมากระทำจากระยะไกลหรือส่งกำลังร่วมมาจากระยะไกลในการกระทำก็ตามที นะหรือว่าแค่มีส่วนหัวเราะเยาะเย้ยสะใจในโชคชะตาชะตากรรมของเหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายก็ตาม ก็ให้มีส่วนในการถูกสะกดถูกจองจำกักขังตัวมันเองนี้โดยวิบากตัวมันเองนี้โดยทั่วกัน นับตั้งแต่กาลบัดนี้ไปตลอดกาลเทอญ และสิ่งใดก็ตามที่ดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีที่วาสนาบารมี จากภาคส่วนต่างๆไปใช้ในทางที่ผิด ใช้สิ่งที่ได้จากคุณพระรัตนตรัยทั้งหลายจากองค์มหาบารมีทั้งหลายไม่ว่าจะได้มาในยุคหนึ่งสมัยใดจากพระองค์หนึ่งพระองค์ใดก็ตามเอามาใช้ในทางที่ผิดก็ขอให้ทุกอย่างสูญสลายกลับคืนสู่สุญญตา ทั้งหมดทั้งสิ้นนับแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป ทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมทุกลักษณกรรม ของเหล่าภาคมืดภาคมารเหล่าซาตานพญามารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดทั้งหลายเหล่านาคาสายดำพญานาคสายดำทั้งหลายและเหล่าหมอผีร่างทรงพระสงฆ์แม่ชีนะจอมขมังเวทใดๆก็ตามทั้งหมดยักษ์เหล่ายักษ์เหล่าอสูรเหล่าปีศาจทั้งหลาย นะทุกกรณีกรรมทุกเวทกรรมทุกหลักกรรมที่ใช้คุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลายปัญญาตบะฌานญาณ นะแล้วก็ใช้เดรัจฉานวิชาวิชาอย่างไม่เหมาะไม่ควรต่อผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายต่อองค์มหาบารมี นะต่อครูครูบาอาจารย์หรือต่อพระศาสนาเองก็ตามทีทั้งหมดทั้งสิ้น นะทุกกรณีกรรมเพศกรรมลักษณกรรมนะพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโส ยัง <coughs> มีส่วนในทั่วกัน